โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online Server คาสามกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับอาชีพ แอดคอร์สนั่นเองนะครับ หรือกิโยนะครับ เรียกกิโยแล้วกันเนาะ กิโยตินนะครับผม <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้ จะมาลอง ทดสอบไอเทมตัวหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือ นี่นะครับผม หมวก Temporal Circuit นะครับของอาชีพกิโยตินนะครับ ก็เป็นหมวกตัวที่ผมพาเพื่อนๆไปทำนั่นแหละนะครับ หมวกเทมเนาะที่ จากดัน โอกาเทม challenge นะครับ ก็ทำมาเรียบร้อยแล้วผมก็เอาไปตีบวก9นะครับ ออฟช่างมันนะครับ ผมยังไม่ได้สนใจเรื่องของออฟเท่าไหร่นะ เพราะว่า กะเอามาทำแค่เก็บเลเวลเฉยๆนะครับผม ก็ตอนนี้ของผมเป็นออฟ AGI เลเวล1นะครับ ก็ทุกๆ2ขั้นก็ได้ ASPD 1% เนาะ แล้วก็ได้เรื่องของฟรีนะครับ แล้วก็ASPD แถมอีก1หน่วยนะครับ เพราะว่าบวก9เนาะ โอเค แต่เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันก่อนเนาะ ของคุณสมบัติหมวก เทมของกิโยนะครับ ก็ ทุกๆ2ขั้นเนาะ บวก ATK ให้ 15% แล้วก็ทุกๆ3ขั้นนะครับ ให้ ASPD 2% แล้วก็ สกิล Rolling Cutter นะครับ กับCounter Slash นะครับผมแรงขึ้น 20% นะครับ แล้วก็ทุกๆ4ขั้นเนาะ ATK ให้อีก 2% นะครับผม แล้วก็เมื่อบวก11 นะครับ ลด delay 10 delay 5% นะครับ ซึ่งของผมไม่ได้นะ ผมก็ ทำไว้แค่บวก9นะครับ ก็ได้คุณสมบัติ ก็ ATK น่าจะประมาณ 4 ก็ประมาณ 60 หน่วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ SPD อีก 6 เนาะ 6% นะครับ แล้วก็ Rolling Cutter แรงขึ้นอีก 60% นะครับ แล้วก็ให้ ATK อีก 4% เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็หมวกเทมนะครับ ใส่ได้ตอน เลเวล 170 นะครับ ก็วิธีการทำอะไรพวกออฟอะไรพวกนี้ผมทำไว้ในคลิปก่อนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ลองกลับไปดูกันได้นะครับ ก็ใครลงไม่ไหวนะครับ ก็ซื้อวัตถุดิบไปทำได้เลยนะ ก็อย่าลืมไปกดคุยกับออสการ์ก่อนเนาะเพื่อเปิดดันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวตู้เรื่องอุปกรณ์การทำอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ้ย damage มันแรงขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมก็ ผมคือเปลี่ยนหมวกเนาะก็จากส่วนมากเราจะใช้เป็น Beating Rivers นะครับผมหรือบางคนก็ใช้วานาเกนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้วานาเกนนะครับ มัน เกินงบผมไปนะครับก็ใช้เป็นแค่ Beating Rivers แล้วก็ใส่การ์ดเดวิรุชิเนาะเอากันสถานะตาบอดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูของสวมใส่ผมก่อนเนาะในการ test ครั้งนี้นะครับผมก็มีกระต่ายส้มนะในส่วนของตานะครับผม ปากเป็นอาร์คแองนะครับอาร์คแองบัวลูนเนาะ เสื้อก็ 17.1B เอ้ย A นะครับผมขออภัย ชอบพูดติดเป็นตัว B นะครับผมเพราะว่าใช้มานานเนาะอ่ะอันนี้ผมเป็น 17.1A เนาะแล้วก็ off ATK 2 ช่อง แล้วก็มีลด delay อีก 1 ช่องนะครับผมใส่การ์ดเฮลมุดนะครับผม อ่ะ ตอนนี้นะครับผม กาต้าก็เป็น คิมสัน 15 คิมสันนะครับใส่เป็นการ์ดแมงแดงนะครับ แล้วก็ ปิกแองเนาะปิกแองขาวนะครับผมเป็นออฟเป็น Fighting 2นะครับแล้วก็การ์ดเบลเลสการ์ดไอตัวนูทอนะครับ รองเท้าเทมสเตนนะครับผมเป็น Fighting Spirit กับ Bear Power เนาะแล้วก็ใส่การ์ดแค่ไฟล็อกโซเยอร์นะครับผม ประดับIllusion Ring นะครับผมอันนี้ผมก็เป็นออฟดูด SP HP นะครับผม EA อันนี้มันติดมาตอน e l e n g e n นะครับผม ความจริงก็ไปใส่เป็น SPD อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้ผมใช้เป็น Human Tie นะครับผมเพิ่มฮิตเนาะ ก็ประดับชามิดนะครับผม ออฟเป็นชาร์ป5นะครับสเตนเนาะแล้วก็อาวุธผิดครับ <coughs> ซองแล้วก็อิน3นะครับแล้วก็ใส่การ์ดกิเกเต้นะฮะ ก็ในส่วนของสวมใส่นะครับก็เซตกิโย1นะฮะ เพราะมันเป็นสายปั่นเนาะอันนี้ก็ใช้เป็นกิโย1ไปนะครับ ก็Rolling Cutter แรงขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสดูด SP ด้วยนะครับ ก็ใช้เป็น Shadow Rolling ครบเซตนะครับประดับ Infinity นะครับ10 กับ 9 นะครับแล้วก็มือกิโยบวก 9 นะครับ status ตามภาพนะครับก็ Strength 120นะครับ In with ไม่ใช่ In with AGI with 90 นะครับ Dex 40 แล้วก็ Luck 120 อันนี้ผม มันเป็น stat รอเล่นคอร์สอินติดขีเนาะผมก็อัพไว้แบบนี้ละกันพอดีขี้เกียจรีนะครับแต่ลืมไปว่าเดี๋ยวถ้ามันปรับ skill เดี๋ยวเขาก็คงให้รีฟรีนะอันนี้ก็ช่างมันละกันนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าปกติแล้วเรา rolling ได้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยว ลองแบบทั้ง EDP แล้วก็ไม่ EDP ให้นะครับก็อันนี้ผมใช้เป็นหมวก Beating Light ธรรมดาก่อนเนาะ โอเคเปิดภาพให้ดูก่อนประกอบละกันนะครับอ่ะ เอาเป็นแบบไม่ EDP ก่อนเนาะ ถ้าไม่ EDP ก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่า 35,000 34,000 36,000 นะครับ อันนี้เป็นหมวก Fitting Livert นะครับผม อ่ะถ้าเรากด EDP เข้าไปปึ๊บ ก็เป็น100,000นะประมาณ100,000นะครับ100,000เกือบ120,000แต่ไม่มี120,000โผล่มานะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนหมวกนะครับผม ถอดอาวุธแป๊บนึงนะครับเอา EDP ออก อ่ะ อันนี้เป็นหมวก Temporal Circuit นะครับผมหมวก9เนาะ อ่ะ ขึ้นมาเป็น 50,000นะครับผม ก็ได้เรื่องของ SPD ด้วยนะครับผมเห็นปะมันจะปั่นได้เร็วขึ้นเนาะ ไม่ใช่เร็วมันเหมือนกับ smooth ขึ้นนะครับผมแต่เมื่อเทียบกับเป็น Fitting Livert เนี่ยมัน เห็นปะมันจะหน่วงๆนิดนึงนะฮะ นะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น Temporal Circuit ปุ๊บเห็นปะ โอเคต่อมาถ้าเรากด EDP เข้าไปปึ๊บ ขึ้นมาเป็น 150,000 160,000นะครับ อันนี้ไม่มีบัฟเลยนะ ก็โอเคนะครับผม อันนี้ผมลองปั่นเรื่อยๆนะครับเพื่อดูเรื่องของ SP นะครับว่ามันจะแบบดูทันไหมเพราะว่าตอนนี้ในตัวผมมี SP แค่ ดูด SP แค่อย่างเดียวนะครับก็คือจากแหวน สองอย่างนะครับจากแหวนเนาะแล้วก็คอร์สนะครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็จากที่ดู คร่าวๆมันก็ยังพอดูดได้นะฮะอันนี้เป้าเดี่ยวเนาะ เพราะว่าเราใส่หมวก Fitting Livert เนี่ยเพื่อหวังการดูด SP เนาะแต่ว่าพอเราถอดปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องหาส่วนดูด SP มาเสริมใช่ไหมครับ นี่ก็พอดูดได้อยู่นะครับผม ก็ damage ก็แรงขึ้นนะครับผมก็โอเคค่อนข้างโอเคนะฮะ โอเคก็น่าจะเห็นภาพนะครับอันนี้ผมทำแค่บวก9เนาะใครทำบวก11ก็อาจจะแรงกว่าผมมากกว่านะครับแล้วก็เรื่องของถ้าบวก ที่ผมทำบวก9เพราะว่าตอนนี้ใบบวก9มันหาค่อนข้างง่ายอยู่เนาะในส่วนของการตีพวก อุปกรณ์ของสวมใส่อะไรพวกเนี้ยมันยังค่อนข้างหาค่อนข้างง่ายอยู่นะครับผมก็เลยเอามาเทสบวก9แล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีมีเป็นแบบบวก7บวก6อะไรอย่างงี้ก็อ่ะ น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูนะฮะอาจจะแบบเบาลงกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าเอ้ยผมว่าน่าจะใช้ได้นะครับ ทดแทนได้นะฮะ ก็เรื่องของ SP นะครับผมบางคนว่าเอ้ยผม ไม่มีแหวน ไอตัว Illusion Ring นะครับผมคิดว่าเอ้ย เอาอะไรมาทดแทนดีนะครับผมก็แน่นอนครับถ้าไม่มีนะฮะก็ อาจจะใช้เป็น ไข่ Incubus นะครับผมเลี้ยง Incubus เป็นตัวช่วยในการดูดนะครับผมไอ้นั้นดูด SP ค่อนข้างดีนะครับผมก็มีเตรียมเอาไว้นะครับผมประมาณ 2-3 ฟองนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงใน RO ไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยววันๆก็แป๊บๆก็บางทีหนีนะฮะก็เลยได้เตรียมไว้หลายอย่างนะครับไอ้เลี้ยงหลายใบนะครับ โอเคก็มาลอง test ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเอ้ย หมวกพอเปลี่ยนหมวกปุ๊บเอ้ย damage ขึ้นนะก็ขึ้นค่อนข้างเยอะนะก็สมมุติว่าเอาตีจากที่กด EDP นะครับผมที่ขึ้นจาก 101,000 เนาะเป็น 150,000 นะครับผมก็ขึ้นมาโดดมาค่อนข้างเยอะนะก็ตีง่ายๆก็ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมในการ test หมวก temp นะครับผมของกิโยนะครับคลิปนี้ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง PongsadhornCh ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมหรือใครเข้ามารู้สึก ยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะยังมาเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผม โอเคก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ